มาต่อสำหรับหนุ่มคนนี้นะครับอีกหนึ่งสมาชิกวง EXO นะฮะ Chanyeol ก็วันนี้เข้ากรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ ทำเอาเหล่า EXO-L นะครับใจหายไปตามๆกันหลังจากที่มีการยืนยันออกมาแล้วนะครับว่า Chanyeol สมาชิกหนุ่มแห่งวง EXO นะฮะได้เข้ากรมทหารไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันนี้ครับโดยทาง SM Entertainment ได้ออกแถลงการว่าทางค่ายไม่ขอเปิดเผยว่า Chanyeol เนี่ยได้รายงานตัวเพื่อรับหน้าที่เป็นพลทหารประจำการปกติที่หน่วยไหน หรือว่าจะสังกัดกรมทหารที่จังหวัดอะไรครับเนื่องจากเป็นความต้องการของตัว Chanyeol เองที่ต้องการเข้ากรมทหารอย่างเรียบง่าย นอกจากจะไม่ได้รายงานข่าวนะครับว่า Chanyeol เนี่ยได้เข้ากรมทหารที่สังกัดหน่วยไหนแล้วก็อยู่ที่ไหนแล้วทางค่าย SM Entertainment ครับก็ยังไม่ได้เปิดเผยช่วงเวลาที่ Chanyeol เข้ากรมทหารอีกด้วย
ทางด้านแฟนๆ นะคะ ต่างก็รู้ข่าวล่วงหน้าว่า Chanyeol นั้นจะเข้ากรมทหารในวันที่ 29 มีนาคมเพียง 1 วันเท่านั้น ส่งผลให้เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะแฮชแท็กเกี่ยวกับ Chanyeol ที่เตรียมตัวเข้ากรมทหารในวันนี้เนี่ยติดเทรนด์ในโซเชียลมีเดียตลอดทั้งคืน เรื่อยมาจนถึงวันนี้ค่ะ โดยแฟนๆ นะคะต่างก็อดที่จะใจหายไม่ได้ที่ Chanyeol นั้นจะหายหน้าหายตาไปนานนับปี แต่แฟนๆ ส่วนใหญ่นะคะก็เข้าใจเพราะไม่ว่าจะยังไงวันนี้เนี่ยก็จะต้องมาถึงอยู่แล้ว เพราะว่ามีการประกาศข่าวนี้ล่วงหน้ามาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ทางด้าน Chanyeol นะคะเป็นสมาชิกคนที่ 5 ของวง EXO ที่เข้ากรมทหาร โดยสมาชิกวง EXO นะคะที่เข้ากรมทหารไปแล้วเนี่ยก็มีอาทิเช่น Xiumin ค่ะ D.O นะคะ Suho และ Chen โดย Xiumin และ D.O นะคะได้ปลดประจำการเป็นที่เรียบร้อยค่ะ